ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ นี่อยู่ที่สารภีฮะปั๊มสารภี วันนี้เรามาเจอกับ ซี บี ห้าร้อย ใช่ไหม CB ห้าร้อย เอฟ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผม
Okay.
เพื่อนผมขยับตั้งแต่อ่าร้อยห้าสิบเป็นตัวนี้ครับเป็นห้าร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครจำได้ถ้าใครเคยดูนะ สมัยที่ผมไปออกทริปกับเขาก็คือตอนไป แม่กำปองนะครับเขาขับร้อยห้าสิบนะฮะตอนนั้น โอ้โหเท่เว้ยมีปี๊บแล้วเว้ย รู้สึกว่าฝนจะเริ่มลงหน่อยๆนะครับผม ตอนนี้เพื่อนผมจะพาไปเที่ยวม่อนแจ่มนะครับ
Okay.
ไม่เคยไป โอ้พี่ทำงานอะไรครับผมพี่ทำไมเท่จังเลยครับผมโอ้โห
Nope.
พี่ทำงานอะไรครับเนี่ย อ๋อห้าร้อยก็เป็นรถสองสูบนะครับผม เป็นรถที่แบบว่าขึ้นเขา ผมว่ากำลังมาดีนะสองสูบขึ้นเขานะ แต่ช่วงปลายมันจะไป มันจะอัตราการเร่งเนี่ยจะสู้พวกสี่สูบไม่ไหวนะครับ แต่ต้นกลางมัน
Stop the time, cause I want, wanna freeze this moment, make it mine, hold you close. Now my heart's wide open. When I'm with you suddenly I feel no pain. Do you make it go away? Do you make it?
ไปทำแม่ริมนะฮะ ผมก็ไม่รู้ทางนะครับให้พี่บิ๊กเบนซ์นำไปนะครับผมบิ๊กเบนซ์
Okay.
แดงทั้งคัน <laughs> แดงทั้งเสื้อแดงทั้งรถ หัวนี่ก็ออกแดงๆส้มๆนะฮะโอ้โหชอบสีแดงจริงๆ อ๋อพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ทาง <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ทางไม่ชินนะรถเยอะ โอ้โหแล้วก็ไปกันทุกเลนนะครับผมรถเก๋งนะ <laughs> ไปได้ทุกเลนจริงๆนะฮะดูดิ ไปกันทุกเลนนะฮะ เอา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 อย่านะครับอย่านะครับอย่านะครับผม กระดูกคนละเบอร์นะฮะ โอ้โหไปไม่ได้เลยครับผมพี่มันไม่ใช่ทางด่วนนะครับพี่โอ้โหมาอย่างนี้ <laughs> ไปได้ไหมนั่นน่ะ โอ้โห ไปได้ไงวะ โอ้อากาศดีเว้ย เย็นๆนะครับผม
Wow.
แม่แรมนะครับเทศบาลแม่แรม ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ ผมไม่ได้เปิด จี พี เอส นะครับเพราะว่ามีเจ้าถิ่นพามานะครับ พี่ผมก็ใจร้อนแล้วกัน โอ้เริ่มเย็นครับเริ่มเย็นโอ้โหอารมณ์ภูทับเบิกเลย หายใจเป็นไอเลยฮะตอนนี้โอ้บรรยากาศก็โอ้โหแม่งโคตรฟินมากเลยนะครับผม
Okay.
ตอนนี้ฟินสัสๆฟินมาก
One hour later.
ก็ตอนนี้อยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาม่อนแจ่มนะฮะยังไม่เคยมาม่อนแจ่มเนาะยังไงก็จะไปที่ไหนกันต่อก็ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับผม ก็ทริปนี้ก็มาอยู่ที่ เชียงใหม่นะครับ
Okay.
ทริปที่แล้วไปภูทับเบิกมาครับไม่รู้ว่าจะตัดทริปนี้หรือทริปที่แล้วก่อนละกันก็เห็นทริปไหนก็ทริปนั้นแหละนะ ไอ้ฝั่งนู้นมันเป็นฟอร์มูล่ามงไว้ทุกคน ที่ว่าจะเป็นสามล้อของคนมงอ่ะใช่ปะแล้วก็จะ เล่นจากบนเขาถลายลงมาเออฟอร์มูล่ามงที่ไว้
หากว่าอ้ายโดนหลอก มันคิดจะได้กับอ้ายก็บอกบอกเป็นจะอีแล้ว ได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา